ใครกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอนะครับ แล้วก็เซฟออกมาแบบไม่มีลายน้ำนะครับ แบบใช้ฟรีนั่นแหละ ไม่มีลายน้ำนะครับ วันนี้เอามาฝาก 2 แอปนะครับ ใช้การได้อยู่นะ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเรื่องของแอปตัดต่อวิดีโอนะครับ ยังมีคนหาอยู่นะ แอปฟรีสำหรับตัดต่อวิดีโอนะครับ แต่ว่าสมัยเนี้ยหลายคนจะเริ่มเสียเงินกับแอปแล้ว เพราะว่าบางทีแอปอะเวลาเราเสียเงินแล้วโอ้มันได้ใช้ฟังก์ชันเยอะกว่าเมื่อก่อนไงนะครับ บางคนก็จะเริ่มจ่ายรายเดือนหรือว่ารายปีแล้ว แต่ว่าก็ยังมีกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่มีงบประมาณในการลงทุนเนาะ อยากหาแอปฟรีนะครับ แอปฟรี ซึ่งเดี๋ยวนี้แอปฟรีเวลาเราตัดต่อวิดีโอใช่ไหมครับ พอตัดเสร็จ Export ออกมาหรือว่าเซฟออกมาเนี่ย มันมีลายน้ำครับส่วนใหญ่ แต่ว่าก็ยังมีตัวที่เขาให้เราใช้ฟรีอยู่นะครับ ผมเลือกมา 2 อันที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ ก็ capcut capcut หลายคนรู้แล้วว่ามันฟรีแน่นอนนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีตัวเลือกฟิลเตอร์หรือว่าอื่นๆเนี่ยที่เสียเงินนะครับ เดี๋ยวนี้แอปมันไม่มีฟรีแบบ 100% แล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบว่าแซะไม่ใช่แซะดิมีคะกับตัวเสียเงินให้เราได้ใช้นะครับ ประมาณนั้นอยากใช้ตัวที่มันสวยขึ้นนะครับ ก็ใช้ตัวเสียเงินประมาณนั้นนะครับ ก็จะมี capcut กับ inshot นะครับเดี๋ยวผมลอง inshot ก่อนแล้วกันนะครับ inshot เนี่ยผมก็สอนบ่อยนะครับไปหน้า Home เดี๋ยวผมจะเซฟให้ดู ผมเอาโปรเจกต์ที่ผมทำไว้แล้วกันนะครับเนี่ย อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็แค่เอาคลิปมาชนคลิปแล้วก็ใช้ transition ส่วนตัวเลือกอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมว่ามันก็จะมีตัวเสียเงินนะครับ สมมติผมเลือกปุ๊บมันจะมีเนี่ยปลดล็อกฟีเจอร์ทั้งหมดก็คือให้เราเสียตังค์นะครับ เราใช้ตัวฟรีนะครับ คือตัวพื้นฐานเนี่ย ตัวพื้นฐานเขาจะให้เราใช้ฟรีนะครับประมาณนี้เห็นไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพื่อนๆ ซึ่งจะใช้ก็ค่อยๆดูว่าตัวไหนมันฟรีตัวไหนมันเสียตังค์นะครับ ถ้าไปโดนตัวเสียเงินมันก็จะเซฟไม่ได้นะครับ ก็คือจะให้จ่ายตังค์ก่อนแล้วค่อยเซฟนะครับผมลอง Export ให้ดูเลย ก็สมมุติตัดต่อเสร็จแล้วนะครับ เราจะไม่ลงลึกเรื่องการติดต่อนะครับ ไอการตัดต่อนะครับ เพื่อนๆก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับ ผมมีใน playlist นะครับ เกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอก็ลองดูนะครับนี่ผมลอง 1080 แล้วก็กดบันทึก เซฟให้ดูกันสดๆเลยนะครับว่าติดลายน้ำไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนะครับ มันก็จะมีโฆษณาขึ้นเรื่องปกตินะครับ ไม่ต้องสนใจ นี่ครับอันล่าสุดนะครับ ไม่มีโฆษณาแน่นอนนะครับ เห็นไหมยังใช้ได้อยู่นะครับ ในกรณีที่เราตัดต่อแบบพื้นฐาน ไม่ได้แบบใช้เทคนิคใช้ฟิลเตอร์หรือว่าตัวเลือกที่มันเวอร์วังอลังการก็ใช้ได้นะครับ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น capcut นะครับ capcut นี่ผมก็สอนเยอะมากนะครับ capcut นะครับ capcut เมื่อก่อนฟรี 100% แต่เดี๋ยวนี้ไม่นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมีการคละนะครับ ตัวเสียตังค์ตัวโปรแบบนี้นะครับเนี่ย ค้ากับตัวเสียเงินนะครับเนี่ยก็จะมีบอกนะครับ เดือนละอุ๊ยรายปีเท่าไหร่รายปี 1,700 นะครับ1 ปีนะครับก็ลองดูเพื่อนๆลองดูนะครับรายเดือนนะครับก็ตก100กว่าบาทนะครับ200กว่าบาทก็ โอเคแหละโอเคแหละนะครับแต่ว่าแนะนำก็รายปีไปเลยครับถ้าซื้อมาตัดต่อแบบจริงจังเนาะใช้รายปีก็ได้นะครับเดี๋ยวผมลอง เลือกวิดีโอมาซ้อนๆกันเอาอันที่ตัดเมื่อกี้ก็ได้ ผมตัดเสร็จแล้วสมมติเอาอย่างนี้เลยนะ ปรับหน่อยแล้วกันปรับเป็นใส่ เอฟเฟกต์แล้วกันนะครับใส่เอฟเฟกต์หน่อยจะได้ไม่เหมือน เดิม ขอใส่กรอบใส่อะไรหน่อยแล้วกันนะ ปรับสีแล้วกันเพื่อนๆจะได้ดูออกผมจะชอบใช้เป็นตัวเลื่อนครับ ผมจะชอบให้มันแบบหม่นๆแบบนี้ผมโคตรชอบเลย หม่นแล้วนะ กดส่งออกครับปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ นี่อันหม่นๆไม่มีลายน้ำนะครับ แต่ CapCut ลายน้ำมันจะมาสุดท้ายนี่เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหม ถ้าแบบนี้มีนะครับทำไมถึงมีเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ปุ๊บ นี่ครับมันมีตอนท้ายเพื่อนๆต้องแตะ และกดลบทุกครั้งนะครับมันถึงจะลบออกไปนะครับถ้าเราแบบทำด้วยความเร็วทำด้วยความเพลินลืมตรวจทานหรือว่าไปกดแตะตรงนี้ทีนึงปุ๊บ มาแล้วเห็นไหมครับ CapCut เขาจะใช้วิธีนี้เขาจะชอบแบบมาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงนะครับเนี่ยถ้าแบบนี้แล้วกด save ไม่มีนะครับแต่ถ้าเผลอไปกดนู่นนี่นั่นปุ๊บโดนมาแล้วเห็นไหมครับจังหวะเราไม่รู้ตัวผม save ใหม่ ส่งออกใหม่นะครับลองดูว่าโผล่มาไหมนะครับ อีกอันหนึ่ง ปุ๊บ อีกอันหนึ่งปุ๊บไม่มาแล้วไหมครับไม่โผล่มาแล้วเห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับสรุปที่ผมแนะนำก็จะมี2ตัวนะครับ CapCut กับ ตัวนี้ครับ inshot นะครับที่ผมว่ายังโอเคแต่จริงๆมันมีหลายแอปแหละแต่ผมไม่รู้นะครับไม่ค่อยได้เล่นโอเคฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามเดี๋ยวฝาก ad โฆษณานิดหนึ่งเพื่อนๆที่อยากจะ support นะครับก็ดูคลิปกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าเข้ามากดลิงก์ Affiliate Program นะครับซื้อของนะครับทำธุรกรรมผ่านลิงก์ผมเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ที่คำอธิบายนะครับหรือว่าคอมเมนต์นะครับก็มีอะไรบ้างที่น่าสนใจใช่ไหมครับเพื่อนๆอยากได้อะไรเอ่ยสมมุติอยากจะสมัครบัตรเครดิตออนไลน์ก็นึกถึงผมแล้วกันนะมีหลายใบเลยนะครับหลายเครือเลยนะครับก็ เข้ามากดนะครับสมัคร ออนไลน์ได้เลยนะครับขอสินเชื่อขอสมัครบัตรเครดิตออนไลน์ส่งเรื่องให้เจ้าหน้าที่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมานะครับก็คุยกันว่าต้องทำยังไงต่อไปนะครับ แล้วก็จะมีหมวดสีม่วงก็จะเป็นเกี่ยวกับบ้านนะครับสินเชื่อนะครับ แล้วก็สีส้มครับก็จะเป็นรถยนต์สินเชื่อประกันรถยนต์นะครับ สีเขียวนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์กีฬา สีน้ำเงิน IT คอมพิวเตอร์มือถือ แล้วก็หมวดอื่นๆเบ็ดเตร็ดครับ สีน้ำตาลครับก็จะมีช้อปปิ้งห้างดังแมคโครโลตัสนะครับท็อปอื่นๆอีกมากมาย ซื้อหนังสือออนไลน์ Shopee Lazada นะครับ C1 B2S อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าผ่านลิงก์ผมก็แลกค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดี บ๊ายบายครับ